สวัสดีค่ะ ทางเพจ YouTube นะคะ แล้วก็ทาง TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ กับสาระความรู้ในหัวข้อที่กำลังเป็น ประเด็นนะคะ ในเรื่องของการระบาดจากการ ไวรัสโนโรไวรัสนะคะ มีการระบาดตอนนี้ทำให้ลูกมีการท้องเสียค่ะ อันนี้ก็เลยจะมา ไลฟ์นะคะ ให้ความรู้นิดนึงว่าตกลงไวรัสโนโรเนี่ยมีวัคซีนหรือยัง แล้วเราจะป้องกันยังไงนะคะ มันติดต่อทางไหนค่ะมีคุณแม่ที่เข้ามาค่ะข่าวทักทายกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะ ซึ่งช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวเลยตัวโนโรไวรัสเนี่ยมีการระบาดนะคะ เริ่มจากที่ชัยภูมิเนาะแล้วที่น่ากลัวคือบอกว่าพบเชื้อโนโรไวรัสในน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งคือแบบน้ำแข็งแพ็คถุงนะคะ ไม่ใช่น้ำแข็ง โม่ธรรมดานะคะอันนี้คือน่ากังวลมากนะคะ ทีนี้ค่ะเราต้องมารู้ก่อนว่าตัวโนโรไวรัสเนี่ย ถ้าเป็นเราจะเป็นได้ยังไงได้รับเชื้อจากไหนนะคะ เราสามารถหรือว่าลูกของเราเนี่ยสามารถติดรับเชื้อโนโรไวรัสนะคะ จากการรับประทานอาหาร การดื่มน้ำที่ไม่สะอาด การดื่มน้ำแข็งที่ปนเปื้อน การดื่มอาหารที่ไม่สะอาดปนเปื้อนเชื้อไวรัสนะคะ ก็จะพบในพวกผักผลไม้สุก อาหารที่ปรุงไม่สุก เช่นอาหารทะเลนะคะ การสัมผัสโดยละอองอาเจียนของผู้ป่วยที่มีเชื้อนะคะ โดยการระบาดนี้มักพบในโรงเรียนนะคะ หรือว่าคนที่ในกลุ่มเด็กที่อยู่กันเยอะๆเราเลยจะเห็นข่าวค่ะที่ชัยภูมิโรงเรียนชัยภูมิเนาะที่ 400 กว่าราย และอาการหนักนะ คือต้องแบบอาเจียนจนต้องพากัน ตามรถโรงพยาบาลมารับอะค่ะนะคะ เด็กหมดแรงนะคะ ซึ่งไอตัวโนโรไวรัสเนี่ยมันมีความคงทนต่อสภาพแวดล้อมมากๆ ไม่ตายด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือแอลกอฮอล์ค่ะ น่ากลัวคือตรงนี้เพราะเดี๋ยวนี้เราก็จะให้ลูกล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช่ไหมไอโนโรไวรัสเนี่ยมันไม่ตายด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ ติดต่อได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ อาการนะคะ อาการเนี่ยเมื่อจะแสดงเมื่อเข้าสู่ร่างกายเนี่ย 1-2 วัน จะมีอาการท้องเสีย ปวดท้อง ถ่ายเหลวเป็นน้ำนะคะ อาเจียนอย่างรุนแรง ปวดศีรษะ มีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลียค่ะ ซึ่งแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละเด็กเนี่ยก็จะมีอาการที่แตกต่างกันไปนะคะ อาการที่แกนบอกไปเนี่ยก็จะดีขึ้นภายใน 1-3 วันค่ะ หลังจากเริ่มมีอาการป่วย การรักษา เนี่ยโนโรไวรัสยังไม่มียารักษาเฉพาะค่ะ เป็นการรักษาตามอาการค่ะ ซึ่งก็คือการให้เกลือแร่ชดเชยนะคะ การให้ยาแก้อาเจียน การให้ยาแก้ท้องเสียนะคะ การดูแล ซึ่งเดี๋ยวพี่กันจะบอกช่วงท้ายนะคะ ทีนี้ เราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนี่ยมันอาจจะทำให้ช็อก เสียชีวิตได้กรณีขาดน้ำรุนแรง ป้องกันยังไงได้บ้างนะคะเราก็ต้องป้องกันนั่นเองค่ะสำหรับการป้องกันบอกเลยว่าโนโรไวรัสยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ เราต้องป้องกันด้วยตัวเองค่ะวิธีการป้องกันที่ดีนะคะคือควรล้างมือ ให้สะอาดด้วยน้ำสบู่อย่างน้อย 15-30 วินาทีอันนี้เราต้องสอนลูกนะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์ฆ่าไม่ตายต้องล้างมือด้วยสบู่นะคะล้างนะคะ ซอกนิ้วนะคะ ฝ่ามือนะคะ ต้องเอาให้ถึงนะคะนิ้วโป้งอย่างนี้นะคะ สอนลูกเลยเปิดคลิปหรือว่าร้องเพลงอะไรให้ลูกทำตามได้เลยนะคะล้างก่อนและหลัง กินอาหารสำคัญมากคือก่อนกินอาหารหรือหลังจากจับสิ่งของ ที่สกปรกจับสิ่งของจากคนอื่นจับสิ่งของสาธารณะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆค่ะ ใช้ช้อนกลาง ดื่มน้ำดื่มน้ำแข็งที่สะอาดนะคะเน้นมากเลยบางทีเราซื้อแบบน้ำให้ลูกเนี้ยน้ำหน้าโรงเรียนเอาจริงๆ อันนี้พูดเลยนะแบบเวลาไปซื้อน้ำแบบข้างนอกกินแล้วใช้น้ำแข็งโม่เนี่ยอันนี้คือไม่สบายใจเลยพี่กัลนะคะน่ากังวลมากสำหรับแบบน้ำดื่มหน้าโรงเรียนแบบว่าขายน้ำหวานอย่างเงี้ยค่ะตักน้ำแข็งขึ้นมา กดน้ำหวานอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือกังวลนะคะมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เราต้องดูเรื่องของความสะอาดน้ำแข็งนะคะ น้ำก็ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อน้ำเป็นขวดกินกันอยู่เนาะเราก็ให้ลูกกินแบบนั้นดีกว่าจะได้สบายใจนะคะ อาหารเนี่ยเราก็ต้องผักของเด็กตอนนี้ก็รู้สึกเราว่าแนะนำว่าให้ปรุงสุกโดยเฉพาะเด็กที่ต่ำกว่า1ปีนะคะไม่ให้กินผักดิบนะคะ ล้างผักและผลไม้ให้สะอาดก่อนปรุงนะคะเวลาที่มีคนในบ้านป่วยเราต้องดูแล ระวังนะคะผ้าอ้อม ห้องน้ำนะคะอย่าให้ปนเปื้อนนะคะ เศษอาเจียนต่างๆต้องระมัดระวังหมดเก็บให้หมดนะคะถ้ามีคนเป็นอย่าลืมว่าถ้าผู้ใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรงเป็นเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากังวลเท่ากับเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเป็นนะคะ กรณีเด็กเป็นเนี่ยต้องงดให้ลูกไปโรงเรียนก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องของการดูแลเพราะว่าโนโรไวรัสมันไม่มียารักษาเราก็ต้องดูแลตามอาการใช่ไหมคะนอกจากพาลูกไปหาหมอแล้วนะคะถ้าลูก อาการหนักกินไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องพาไปหาหมอโอเคนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะเดี๋ยวกันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ